ช่วงนี้ไม่ได้คุยกับอุ้มอะ
ใจอ่อนขึ้นบ้างหรือยังคะ
เฉยๆครับไม่ได้โกรธไปมากกว่าเดิม แต่ก็ก็ไม่ได้คุยมากเท่ามากเท่าเดิม ตอนนี้ไม่ได้คุยเลยนะไม่ได้คุยเลยจริงๆปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผู้ช่วย เวลาที่ผมสุดแล้วเนี่ยผมก็จะปล่อยทุกอย่างวางลงครับไม่แน่หรอกครับสักวันหนึ่งก็อาจจะ ฟื้นคืนชีพได้ ทุกคนต้องอยู่ในระเบียบวินัยและถ้าเกิดยังคงคิดเป็นแบบนี้ และยังทำเป็นแบบนี้มันก็จะกลายเป็นแบบอย่างที่ไม่เหมาะสมอะไรก็แล้วแต่ก็ Happy Birthday นะครับขอให้มีความสุขนะฮะตามอัตภาพที่มีครับให้คุณจงรู้ว่า สิ่งที่คุณทำมันทำให้คุณสูญเสีย นะอย่างแรกเลยคือเสียโอกาส แล้วก็เสียเวลา
ทางบ้านฝากถามมาว่า
วันเกิดอุ้มอยากให้บอสอวยพร
เขาไว้เขาเลยไปแล้วนะฮะ
ไม่อวย
โอ้ ที่ผ่านมาบอส
อ๋อไม่ได้ลงฮะ ช่วงนี้ไม่ได้คุยกับอุ้มอะ
ใจอ่อนขึ้นบ้างหรือยังคะ
เฉยๆอะครับ <laughs> เฉยๆไม่
ทางบ้านอยากรู้
ทางบ้านอยาก
แต่ว่าอยาก
ไม่มีอะไรไม่ได้ไม่ได้โกรธไปมากกว่าเดิม แต่ก็ก็ไม่ได้คุยมากเท่ามากเท่าเดิม ตอนนี้ไม่ได้คุยเลยนะไม่ได้คุยเลยจริงๆปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผู้ช่วย เวลาที่ผมสุดแล้วเนี่ยผมก็จะปล่อยทุกอย่างวางลง เพื่อให้เป็นหน้าที่ของมือรองๆเขาดูแลถ้ามือรองๆเขายังเซโนก็ผมก็ต้องตามเขา นะครับไม่แน่หรอกครับสักวันหนึ่งก็อาจจะ ฟื้นคืนชีพได้ นะเพราะว่าบทเรียนมันมีไว้ให้เรียนแต่ไม่ให้มีไว้ให้ทำบ่อยๆ นะฮะเพราะว่าบทเรียนครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกและไม่ใช่ครั้งที่สอง ผมมั่นใจว่าเขาก็รู้ดีว่ามันไม่ใช่มันสามสี่ครั้ง ซึ่งมันก็ลำลำบากใจที่จะเราจะมาวนเวียนอยู่กับเรื่องอะไรก็ไม่รู้ว่า มันไม่มีอะไรดีเพิ่มเลยมันมีแต่แย่ลงแล้วก็แย่ลงผมก็ขอมาดูคนใหม่ๆดีกว่า
แต่ในเรื่องงานของน้องก็คือยังเหมือนเดิม
ยังยังไม่รับเหมือนเดิมครับแต่อาจจะมีปลดปล่อยบ้างเช่นงานใน contact เก่าๆนิดๆหน่อยๆงานไลฟ์ขายของที่เคยรับไว้งานใน contact ที่พอจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆครับแต่งานใหญ่ๆงานแสดงก็ยุติไปก่อน นะครับเพราะว่า มันลำบากใจอะฮะมันเราอยู่คนส่วนรวม เรายังต้องปกครองคนหมู่มากทุกคนต้องอยู่ในระเบียบวินัยและถ้าเกิดยังคงคิดเป็นแบบนี้ และยังทำเป็นแบบนี้มันก็จะกลายเป็นแบบอย่างที่ไม่เหมาะสม ต้องต้องขอโทษด้วยแต่อย่างไรก็แล้วแต่ก็ Happy Birthday นะครับขอให้มีความสุขนะฮะตามอัตภาพที่มีครับ
บอสได้เห็นผ่านผ่านไหมคะแบบแฟนคลับทำบิลบอร์ดให้ใจกลาง
ไม่เห็นแล้ว เวลาที่ผมไม่ได้โฟกัสผมก็ไม่ได้สนใจ
ก็คือปัดผ่านเลย
มันมันไม่ได้กดมันไม่ค่อยมาฮะ <laughs> เอาเป็นว่า เอ่อความพยายามมันไม่ทรยศใครหรอกครับถ้าคุณรู้ว่ามันไม่ถูกต้องคุณก็พยายามต่อไปแต่ว่าให้คุณจงรู้ว่า สิ่งที่คุณทำมันทำให้คุณสูญเสีย นะอย่างแรกเลยคือเสียโอกาส แล้วก็เสียเวลาอันนี้สำคัญมากครับ